คนที่เกิดในวันต่างๆนะคะ การตั้งชื่อควรหลีกเลี่ยงตัวอักษรใดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคนที่เกิดวันอังคารและคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน พวกคุณใช้ชื่อจริงกันว่าอะไรบ้างคะ คอมเมนต์บอกแก้วเอาไว้หน่อยนะ บอกกันไว้เลย แล้วก็อย่าลืมแชร์บอกต่อกันด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลดีๆที่เป็นประโยชน์ค่ะ ตัวอักษรที่ควรหลีกเลี่ยงในการตั้งชื่อ ไม่ว่าจะเป็นชื่อจริง ชื่อร้านค้า ชื่อธุรกิจ หรือจะชื่อช่องในโซเชียลก็ตามนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่าเป็นกาลีตามวันเกิดเนาะ กาลีหมายถึงอะไร ความไม่เป็นมงคล อุปสรรค ความบกพร่อง ความสูญเสียต่างๆนะคะ คนที่เกิดในวันอังคาร หลีกเลี่ยงตัวอักษรต่อไปนี้ค่ะกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังและงองูค่ะ คนที่เกิดในวันพุธกลางวัน หลีกเลี่ยงตัวอักษร จอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอและยอหญิงนะคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์และชีวิตประจำวัน กดติดตามแก้วที่สยามดวงอมูเลทนะคะ